มุมบ้านลานสวน อี พี นี้ ขอนำเอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับบัวหลวง พืชน้ำแสนสวยที่อยู่คู่กับวิถีชีวิต และความศรัทธาในพุทธศาสนาของคนไทยมาเป็นเวลานาน พืชชนิดนี้นอกจากจะทรงคุณค่าทางจิตใจแล้ว ยังพบว่ามีประโยชน์อื่นอีกมากมาย ไม่ต่างจากพืชสมุนไพรชั้นเลิศ บัวหลวง จัดว่าเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ในทางพุทธศาสนา นิยมนำมาบูชาพระตั้งแต่ครั้งโบราณกาลจวบจนปัจจุบัน เนื่องจากมีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความดีงาม และสติปัญญา นอกจากนี้ก็มีความเชื่อตามศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีนว่า การปลูกบัวหลวงไว้ที่บ้านจะช่วยเสริมพลังบวก ปัดเป่าความชั่วร้าย ทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข บัวหลวงมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า นิลัมโบนูซิเฟล่าเกเทน ชื่อสามัญว่าโลตัส เป็นพืชน้ำที่มีหัว เหง้า และรากอยู่ใต้ดิน ดอกและใบจะตั้งอยู่บนก้านที่แข็ง ชูช่อยาวพ้นน้ำเพื่อรับแสงแดด ต่างจากบัวสายที่มีก้านดอกและใบที่เป็นสายอ่อนอยู่ใต้น้ำ ส่วนดอกและใบก็จะลอยอยู่ปริ่มน้ำหรือเหนือจากผิวน้ำเล็กน้อย ทั้งบัวหลวงและบัวสายก็จะมีลักษณะพิเศษที่เด่นชัด ต่างจากดอกไม้อื่นทั่วไป คือดอกจะเบ่งบานในตอนเช้า และหุบลงในตอนเย็น อ้างอิงข้อมูลจากสถาบันวิจัยสมุนไพร กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข รวมถึงฐานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ระบุชัดถึงสรรพคุณทางยาของบัวหลวงเอาไว้ว่า ในเกสรบัวหลวง พบว่ามีสารอัลคาลอยด์ที่สำคัญเช่น นูซิเฟอรีน ที่จะออกฤทธิ์คล้ายยากล่อมประสาทอ่อนๆ และถูกนำมาใช้ในทางการแพทย์แผนไทย เพื่อช่วยผ่อนคลายความวิตกกังวล ลดความตึงเครียดของระบบประสาท นอกจากนี้ยังพบสารฟลาโวนอยด์ที่เป็นสารประกอบในกลุ่มโพลีฟีนอลในกลีบดอก เกสร ใบ และรากของบัวหลวง สารดังกล่าวจะมีสรรพคุณในการบำรุงรักษาร่างกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็น การออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ หรือ antioxidant ช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ ชะลอความแก่ ลดริ้วรอย ปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ การออกฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดการอักเสบในร่างกายที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ ลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรัง อาทิเช่น ความดันสูง เบาหวาน การออกฤทธิ์ช่วยการไหลเวียนโลหิต ขยายหลอดเลือด ลดการแข็งตัวของเลือด ช่วยป้องกันภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ รวมถึงการออกฤทธิ์ช่วยปรับสมดุลสารสื่อประสาทในสมอง ช่วยบรรเทาความเครียดและความวิตกกังวลได้ กลีบบัวตากแห้งใช้ชงเป็นชาเพื่อดีท็อกลำไส้ เกสรบัวมีฤทธิ์ห้ามเลือด บำรุงโลหิต และรักษาอาการอ่อนเพลีย หากนำมาตากแห้งและนำเป็นชงเป็นชาดื่มก่อนนอน จะช่วยให้ผ่อนคลาย ทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น เมล็ดบัวช่วยบำรุงสมอง แก้อาการนอนไม่หลับ และลดความดันโลหิต นิยมต้มรับประทานเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ หรือนำไปประกอบเมนูหวาน อาทิเช่น เต้าถึง หรือซุปหวานตามตำรับอาหารจีนโบราณ ส่วนรากบัวจะมีฤทธิ์เย็น แก้ร้อนใน กระหายน้ำ บรรเทาอาการท้องเสีย ใบบัวนิยมนำมาใช้แทนภาชนะในการทำอาหารบางประเภท อาทิเช่น ข้าวห่อใบบัว ที่จะให้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และจะขาดไม่ได้ตามงานเลี้ยงโต๊ะจีนทั่วไป นอกจากนี้ บัวหลวงยังสามารถดูดซับโลหะหนัก และสิ่งปนเปื้อนในน้ำได้ดี จึงนิยมนำมาปลูกในแหล่งน้ำเสื่อมโทรม เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำและระบบนิเวศ ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตาม และรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ